มาดูการทำคานนะครับผม ทำคานครัวนะครับผม ต่อเติมนะครับผมเป็นครัวตรงนี้นะครับ ยกสูงเลยนะครับผม ก็ ตัวในบ้านนะครับผมประตูเปิดมาเข้าครัวเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะฮะ รากฐานก็มีการตอกเข็ม แล้วก่อนนะครับผมตอกเข็มกันทรุดไปก่อน นี่ฮะคลิปที่เคยลงไปนะครับผมตรงนี้ก็จะยื่นมาหน่อยหนึ่งนะครับผม นี่ฮะก็จะมีการผูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตีแบบเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่การเทนะครับผม เทคานนะฮะ คานเราจะไม่เทเต็มนะครับผมเพราะว่า เราจะเทเอาไว้สัก5 เซนนะครับผมเพราะว่าเราจะสอด เหล็กพื้นอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ค่อยเทพร้อมพื้นอีกทีหนึ่งนะตัวนี้เพื่อเราจะได้เสียบเหล็ก กับตัวคานด้วยเพิ่มความแข็งแรงไปนะครับผม เหล็กพื้นก็จะผูกบนคานเลยนะครับผม มันก็จะยึดกันดีนะฮะ เนี่ยผมก็เทพื้นเสร็จก็จะมีการตั้งเสานะครับผม เสา5ต้นนะตรงนี้ นะครับผมเสา5ต้นนะครับ จะมีการก่อปิดอีกทีหนึ่ง ดบลงไป10 เซนนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผม ตัวพื้น นี่ฮะผม ใครสนใจต่อเติมครัวนะครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับผมการต่อเติมต่างๆนะฮะผมสวัสดีครับ